นี่เป็นครั้งแรกกับลานที่จังหวัดชลบุรีของผม ผมประทับใจในส่วนของตัวลานมากเลยทีเดียว แต่ยอมรับว่าลมที่นี่ยังคงมีกลิ่นไอความเป็นทะเลอยู่ไม่มากก็น้อย เพราะทำให้รู้สึกเหนียวตัวผิดจากลานที่ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเล ความเหนอะหนะนี้ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าคำว่าเราแค่ไม่ชินเท่านั้นเอง บริเวณด้านข้างโซนที่เรากางเต็นท์นั้น จะมีธารน้ำเล็กๆอยู่ คงเป็นเพราะองค์ประกอบส่วนมากของมนุษย์ก็คือน้ำ ทุกครั้งที่เห็นน้ำมักจะทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่นจากข้างใน แม้ไม่ได้ลงไปสัมผัสน้ำก็ตาม แดดอ่อนๆยามบ่าย ลมที่พัดโชยไม่ขาด ใบไผ่ที่ลู่ลมเป็นจังหวะ ผิวน้ำที่กระเพื่อมเป็นสายตามแรงลม กดติดตามแล้วไปเที่ยวด้วยกันใหม่นะครับ